สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ว วันนี้ฟิล์มจะกลับมารันวงการสกุชชี่นะคะ เนื่องจากว่าออกจากวงการเนี่ยไปเกิน ห้า ปีได้แล้วนะ แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าเออสกุชชี่มันขึ้น feed ไอ จี และ TikTok บ่อยนะคะ จนฟิล์มแบบก็เลื่อนดูบ่อยจนมันขึ้นมาเยอะเกินไปแล้วฟิล์มก็หักห้ามใจตัวเองไม่ได้นะคะ ก็เลยสั่งสกุชชี่มาเล่นทุกคนนี่เลย แล้วคือออกจากวงการไปนานพอกลับมาดูสกุชชี่เดี๋ยวนี้ก็คือเขาพัฒนาไปไกลแล้วมาเป็น feel แบบแผงไข่แบบนี้แล้วเป็นแบบสุ่มด้วยนะจ๊ะแล้วคืออันเนี้ยเป็นแบบแผงไข่แล้วก็จะมีเป็นอย่างนี้ด้วยเป็นบล็อกแบบนี้ฟิล์มก็เอามาเหมือนกันเนี่ยอารมณ์แบบกล่องสุ่มเหมือนที่เป็น art toy เลยนะแต่ว่าอันเนี้ยคือข้างในก็จะเป็นสกุชชี่แค่นั้นเองอันนี้เอามายกบล็อกก็คือเราจะได้ครบนะคะไม่ต้องแบบไปลุ้นว่าเออขาดอันไหนอะไรอย่างนี้ก็คือยังไงได้ครบอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็น feel แบบช็อกโกแลตนะคะเป็นช็อกโกแลตซีรีส์มินินี่ ก็คือจะได้หกแบบตามนี้ก็เดี๋ยวเราจะไว้แบบมาแกะกันให้ดูกันคลิปละบล็อกเลยนะคะฟิล์มเอามาทั้งหมดสี่บล็อกแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น feel แผงไข่แต่ว่าก็เป็นแบบสุ่มเหมือนกันอันนี้เป็นโกทามะนะคะเป็นน้องบันนี่ข้างหน้าอ่านไม่ออกก็เลยอ่านข้างหลังไปแทนอันนี้เป็นของไอบูมทั้งหมดเลยนะที่ฟิล์มเอามาก็จะเป็นน้องบันนี่แบบนี้นะคะ feel เหมือนแบบกระต่ายอีสเตอร์เลยอะ นี่ detail ข้างในใดๆก็คือจะได้ครบหกแบบแบบนี้นะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่าฟองไหนเป็นลายไหนนะก็ต้องมาแกะดูกัน อ่ะต่อไปยังมีอีกสอง มาดูมาดูกันต่อไปอันนี้จะเป็น Marshmallow Ghost ทุกคนก็จะเป็นน้องผี Marshmallow ก็จะเป็นทั้งหมดหกแบบตามนี้ แล้วคือมันน่ารักแบบนุ่มนิ่มและดีไซน์เขาดีมากทุกคนเนี่ยดูเป็นสกูชี่แบบสุ่มที่น่ารักอะเออควรซื้อนะแล้วฟิล์มรู้สึกว่าราคาก็ไม่ได้แพงมากมันไม่ได้แพงเท่าเมื่อก่อนอะเออแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายกันเป็นไอบูมเป็นจุลธรรมะเหมือนจุลศิกอย่างนี้หรือเปล่าน้องเป็นไดโนเสาร์นะคะเราก็จะมาฟักไข่ไดโนเสาร์กันอะไรอย่างนี้แล้วคือสีสันน่ารักน่าเก็บมากไม่รู้ว่าไอ้พวกจิ๋วๆแบบเนี้ยจะเป็นพวงกุญแจไหมแต่ว่าที่เป็นช็อกโกแลตเป็นพวงกุญแจ นี่น่ารัก detail ใดๆมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเลือกหนึ่งกล่องนะคะเพื่อที่จะเอามาแกะให้ดูในคลิปนี้ อ่ะเดี๋ยวฟิล์มขอเลือกก่อนจริงๆอ่ะเล็งพวกแบบแผงไข่ไว้นะคะแล้วก็ในหัวฟิล์มตอนนี้คืออยากแกะน้องบันนี่อ่ะแกะเลยละกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะอันนี้ให้ดูกันค่ะคือฟิล์มอ่ะลงเป็น preview ใน TikTok ไปแล้วหลายๆคนก็คือรอดูกันวันนี้ก็มาแกะให้ดูแล้วนะคะหนึ่งกล่องหนึ่งแผงแบบนี้แล้วบางคนก็อยากรู้ไงว่าไอตัวกล่องอันเนี้ยมันเป็นพลาสติกหรือเปล่าอยากจะบอกว่ามันเป็นกระดาษทุกคนมันคือแผงไข่จริงๆอ่ะเออเนี่ย มาแกะกันเลยละกันนะจ๊ะอืม ชึบ อ่ะเดี๋ยวให้ดู detail ใกล้ๆก่อน นี่นะคะด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจุ่มแรกของฟิล์มเนี่ยจะได้เป็นน้องสีไหนแต่ว่าฟิล์มอ่ะอยากได้ตัวที่มันเป็นสองตัวทับกันแบบเนี้ยเนี่ย ขอเลือกกัน จิ๋วเลือกไหมคือจิ๋วว่านอนอยู่ที่ตักทุกคนเดี๋ยวหยิบออกมาก่อนนี่ <laughs> คือน้องนอนอยู่ที่ตักตลอดเลยนะตั้งแต่ต้นคลิปก็คือนอนแบบนิ่งมากไม่ส่งเสียงใดๆอ่ะ เดี๋ยวฟิล์มก็จะเอาฟองนี้ทุกคน มาดูกันมาดูกันแล้วคือแพ็กเกจตรงไข่เขา น่ารักมากเลยนะ ก็จะมีคำว่า Bloom ตรงนี้ เพราะว่าน้องคือของ iBloom นั่นเอง แกะแกะแกะอุ๊ย คือมันเป็นสกุชชี่จริงๆใช่ป่ะ คือปกติเราซื้อสกุชชี่มาแกะซองบีบเลย อันนี้คือต้องมาลุ้นด้วยนะ อ้า ฮ่าฮ่า อะจึง อุ้ยทุกคน มันดูนุ่มนิ่มและละมุนมาก ได้เป็นน้องกระต่าย สีออกส้มๆแบบนี้ อันนี้เขาก็จะมีเป็นแคตตาล็อกให้ด้วย ฟิล์มได้เป็นน้องคนนี้ เห็นกันปะ นี่น้องคนนี้ เด่น น่ารักจัง มา คือน้องมีชื่อป้าถึงมีฟิล์มก็อ่านไม่ออก แต่มันเขียนคำว่า happy อะทุกคน มันมี happy อันนี้คือ happy สีนี้ happy สีชมพู love สีฟ้า lucky แล้วก็สีม่วง dream อีกสองตัวมันเป็นภาษาญี่ปุ่นมันไม่มีชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษบอก แต่ว่า อ๋อ slow มาก เกินไปอะจิ๋ว จิ๋วคือชะโงกหน้าขึ้นมามองเลย จิ๋ว กลิ่นเหมือนขนมปังทั่วไปทุกคนแต่แบบ โอ๊ย ฉันกลับมาวงการนี้อีกรอบได้ไหม คือกลับไปเป็นเด็กอายุสิบกว่าได้ปะคือตอนนี้ยี่สิบสองแล้วทุกคนแต่แบบเออยังเล่นอะไรแบบนี้อยู่ คือเรื่องของเล่นพวกเนี้ยคือแบบเอออายุเท่าไหร่มันก็เล่นได้แหละ แต่แค่อย่าเอาเข้าปากไปกินแค่นั้นเองมันกินไม่ได้ <laughs> ฮ่าน่ารักมาก แล้วก็ slow มาก ใช่ไหมจิ๋ว จิ๋ว คือเนี่ย slow แบบยังไม่คลายออกมาอีก อยากเล่นเหรอ นุ่มนิ่มมาก น่ารักสุดๆ จิ๋วอยากกระโดดขึ้นไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต่อไปต่อไปทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะฟองที่สองกัน คือตอนเนี้ยยังไงเราก็ได้ครบคอลเลกชันเนี้ยเราก็เลยไม่ได้อะไร แต่แบบมันลุ้นอะว่าเราจะได้แบบไหนในแต่ละฟองที่แกะ โอ้ มา โอ้ยได้น้องสีฟ้า สีฟ้าน้องชื่ออะไรนะ น้องชื่อลักกี้หรือเปล่า เออใช่น้องชื่อลักกี้นะคะ หุยแต่แบบถ้าแต่ละสีมันกลิ่นแตกต่างกันคือมันจะดีมากเลยนะ แต่ว่ามันน่ารักอะให้อภัยแต่เสียดายน้องไม่ใช่พวงกุญแจแล้วก็เอามาตั้งโชว์ได้หรอวะ กลิ่นมันไม่เหมือนกันนะทุกคน อันเนี้ยแอบเหมือนผลไม้ หรือฟิล์มคิดเอง ใครมีคอลเลกชันนี้ก็คือมาบอกกันได้นะว่ากลิ่นมันต่างกันหรือเปล่า แต่ว่าหน้าน้องน่ารักมาก ดิ้ง โอ้ น้องเหมือนซาลาเปาวันนี่ในเซเว่นอะ เฮ้ย โอ้โหแต่ว่าน้องเขาคือไม่ได้เนื้อแบบเรียบๆนะน้องมีความ feel แบบยุกยิกยุกยิกอะเห็นนะ เฮ้ย คือ เกินไปโอ้โหแบนเลย เนี่ย โอ้โห slow จัด คือมันเป็น texture ที่แบบไม่ได้สัมผัสมานานทุกคนเพราะว่าสกุชชี่ที่ฟิล์มเคยมีอะมันอยู่ในห้องเก็บของอะมันก็ทับถมกันไปจนแบบหาไม่เจอแล้ว เฮ้ย น่ารักวางไว้ก่อนเดี๋ยวฟิล์มมาเก็บฟองที่สามกันคลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวเราก็พูดคำว่าน่ารักเยอะมากเพราะว่ามันน่ารักจริงทุกคนไม่เชื่อไปซื้อมาเล่นกัน อันเนี้ยฟิล์มเจอร้านจากใน ไอ จี ทุกคน ฟิล์มก็เลยสุ่มดวงสั่งมา อ่ะมาฟองนี้จะได้สีอะไรแต่ฟิล์มว่าต้องเป็นสีชมพูแน่เลย เอ้า ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นตัวที่ฟิล์มอยากได้ตัวแรกที่มันทับกันสองตัวแบบนี้น้องเป็นกระต่ายหูตกกับหูตั้ง ว้าว แล้วมันไม่มีชื่อทุกคนมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอะ เนี่ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่น ใครอ่านออกก็บอกด้วย แกะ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  แกะแต่จริงๆคือมันเอามาตั้งโชว์มันก็น่ารักนะเอามาใส่ตู้โชว์เงี้ยพอน้องก็ feel แบบ art toy อยู่แต่แค่มันบีบได้ หุยเออลืมโชว์เลยว่าน้องมีลายเส้นไอบูมนะมีทั้งลายเส้นที่เป็นแบบเก่าแล้วก็รุ่นใหม่เลย เออลืมโชว์ว่าน้องมีลายเส้นอยู่ตรงตูดหมดเลย เห็นกันไหม ลายเส้น นี่ อยู่ตรงตูด ฮ่าว โอ้ แต่กลิ่นมันไม่เหมือนสีฟ้านะสีฟ้ามันเป็นเหมือนกลิ่นผลไม้ แต่ไอสองตัวเนี่ยกลิ่นเหมือนอะไรไม่รู้ แต่ว่ามันนุ่มนิ่มมากสกูชี่ก็คือสกูชี่ เออ เฮ้ย คือฟิล์มเหมาะกับการมานั่งเล่นอะไรแบบนี้มากคือแบบเป็นคนที่โตแล้วก็จริงแต่ว่ายังชอบอะไรที่แบบน่ารักแบบนี้อยู่ มาเหลือสามฟองสุดท้ายนะคะก็คือขาดสีชมพูสีม่วงแล้วก็น้องกระต่ายหูตกที่ถือไข่ มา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  ตัวนี้สีชมพูไป เมื่อกี้ก็บอกชมพูอะ แกะแกะแกะเออจ้ะคนอื่นเขาแกะ art toy กันใช่ปะยกบล็อกแล้วแกะสกุชชี่ยกบล็อกค่ะ ชมพูมาแล้วนี่ไงน้องสีชมพูน้องคือน้องเลิฟ ไอตัวที่เป็นสีเสียทุกคนที่มันมีอะไรนะ มี Lucky Love Dream แล้วก็แล้วก็ Happy ใช่ไหมมันจะเป็นทรงเดียวกันหมดเลยแต่ว่าจะแตกต่างกันแค่สีทุกคนตอนนี้คือเราขาดสีม่วงนะ อืมเฮ้ เหมือนสตรอเบอรี่อ่ะที่เป็นแบบปีโป้สตรอเบอรี่อ่ะ <laughs> แต่ว่าน้องน่ารักมาก ตรงตูดก็จะมีเป็นคำว่าไอบูมเหมือนกัน เป็นลายน้ำลายเส้นใดๆ ตึ๊บ แต่ว่าสโลว์ทุกตัวเลยนะ โอ้ยมือสั่น มือสั่น ไม่ได้เล่นพวกนี้นาน ว้า เดี๋ยวดี อุ้ย ชอบจัง ดู texture เขา น่ารักไหม มามามา รีบแกะรีบไปดีกว่า ต่อไป ต้องเป็นสีม่วง ส่องก่อน สีม่วงปะเนี่ย แต่ว่าน่ารัก อืม คืออันนี้คือแค่แผงแรกที่แกะนะ เป็นบันนี่ แล้วยังเหลืออีกสองแผงที่เป็นจุลศิกใช่ไหม ก็คือจุลธรรมะกับน้องมัสเมโล่ มันจะน่ารักขนาดไหน โอ้ปุ๊บ สีม่วง สีม่วงออกแล้ว น้องชื่อน้องดรีม เป็นสีม่วงแบบไม่ได้สีม่วงจางเหมือนในแคตตาล็อกอะ แต่ว่าเป็นสีม่วงแบบพาสเทล อ่ะ มาดมกลิ่นก่อน องุ่นมาก แต่องุ่นปะเนี่ย แต่เหมือนองุ่นนะ อืม น้องบันนี่ ถ้าเทียบกับในแคตตาล็อกอะ คือแคตตาล็อกดูเข้มนะ แต่ของจริงก็ไม่ได้เข้มมาก แล้วคือแบบน้องเป็นกระตุย เดี๋ยวต้องเอามาตั้งชื่อแหละ เดี๋ยวเอามาเรียงกัน ตึ้ง ตึ้ง อ้า กระตุยจิ๋ว น่ารัก น่ารัก เนี่ย น้องเหมือนมัสเมโล่ มัสเมโล่กระต่าย โอ้โห เลี้ยงไม่หมด สี่ตัว แปลว่าตัวสุดท้ายของเราก็จะเป็นน้องกระต่ายหูตกที่ถือไข่ อืม ระหว่างแกะอันนี้กับเล็บหลุด อันไหนมันจะแบบไอ้นี่ก่อน เออ แกะได้แล้ว คือที่แกะคือมันให้ดึงลงใช่ป่ะ ฟิล์มพยายามดึงลงแล้วมันดึงไม่ได้อะ ชุบ มา อันสุดท้าย ตึ้ง โอ้ย แต่น้องเป็นสีส้มป่ะ ออกครีมๆส้มๆ คือสีแอบใกล้เคียงกับตัวกระต่ายเห็นป่ะ อุ้ย น่ารัก แต่บีบแรงคือน้องจะขาดไหมเนี่ย คือไข่จะหลุดมือปะ แต่น้องเหมือนถือไอ้นี่เลยอะ ไข่นกกระทา จริงๆน้องเป็นไข่อีสเตอร์ ไอบูมก็จะอยู่ตรงตูดกระต่ายแบบนี้ กลิ่นเหมือนขนมปัง แต่แบบ slow มาก โอ้โห คือน่ารักมาก น้องกำลังฟื้นคืนชีพ เฮ้ โอ้โห น่ารักทั้งแผง เดี๋ยวฟิล์มขอลองเอามาเรียงในแผงดูดิมันจะน่ารักขนาดไหน อุ๊ย อ่ะ ขอเรียงกัน ขอเรียงก่อน ชึบ อ่ะเราจะเลี้ยงไขว้สีกันสีจะได้สดใส โอ้โหพอมีแบบหกตัวแบบเนี้ยคือ มันดีอะ นี่ น่ารักมากทั้งหกตัวของฟิล์มหรือว่าหกแบบที่ฟิล์มได้มานะจ๊ะในหนึ่งแผงนี้แล้วก็ขอกระซิบราคาประมาณพันนิดๆทุกคนประมาณพันสองมั้งถ้าจะไม่ผิดแต่ว่าเราได้หกตัวแบบนี้เลยนะ คือมันน่ารักมันดีมันคุ้มค่าสำหรับฟิล์มสุดๆถ้าใครอยากไปตามก็ลองพิมพ์ชื่อไอตัวนี้ได้เลยนะแล้วก็เขียนว่า iBoom อ่ะเออก็น่าจะมีแต่ว่าฟิล์มได้จากใน ไอ จี นะคะชื่อว่าร้านสกุชี่แก้มกี้แก้มมี่แก้มอะไรสักอย่างที่เป็นรูปโปรไฟล์สีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินคือร้านเนี้ยฟิล์มเห็นตั้งแต่ฟิล์มเล่นสกุชี่แบบยุคแรกๆนะนะคือตอนเนี้ยเขาก็ยังขายอยู่เออเขาเป็นร้านหนึ่งที่ยังขายอยู่ถึงทุกวันนี้ฟิล์มก็เลยซื้อจากร้านนั้นนั่นแหละ นี่น่ารักมากวันนี้ก็คือมาแกะสกุชี่กล่องสุ่มให้ทุกคนได้ดูกันหรือว่าเป็นไข่สุ่มแบบนี้ให้ดูถือว่าน่ารักยังเหลืออีกสองแผงนะคะนี่เดี๋ยวเราจะเอามาแกะให้ดูในคลิปต่อๆไปแล้วก็ยังมีที่เป็นช็อกโกแลตซีรีส์มินิแบบนี้กันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากกดติดตาม ไอ จี ของฟิล์มแล้วก็ของจิ๋วด้วยตอนนี้จิ๋วมี ไอ จี ด้วยนะจ๊ะแล้วก็มีแฟนเพจ Facebook ที่ฟิล์มเอาไว้เล่นด้วยนะคะก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะงั้นสำหรับวันนี้นะคะถ้าเพื่อนเนี่ยอยากให้ฟิล์มมาแกะอีกสามกล่องที่เหลือก็คอมเมนต์กันได้เลยหรือว่าอยากให้แกะกล่องถัดไปเนี่ยเป็นกล่องไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะวันนี้น้องบันนี่ก็ออกครบแล้วหกตัวแบบนี้ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันค่ะบ๊ายบาย